และนี่คือ SSD ที่มีขนาด แปด เทราไบต์ในลูกเดียวจาก SanDisk ครับ แล้วคลิปนี้ผมคิดว่าเป็นคลิปที่มันค่อนข้างยากนะ แม้ว่าจะดูเหมือนง่ายก็ตาม คือผมอยากให้ทุกคนเข้าใจครับว่าทำไมเราถึงต้องเลือกตัว Desk Drive ตัวนี้ที่มีขนาดใหญ่ถึง แปด เทราไบต์ คือทุกวันนี้ผมคิดว่าวิดีโอที่ใครไม่ได้ใช้เป็น format ที่เป็น โฟร์ เค ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะดูล้าหลังไปสักหน่อยละ แล้วพอขึ้นชื่อว่า โฟร์ เค เนี่ยขนาดมันก็ต้องใหญ่ใช่ไหม หรือบางทีเราไปต่างประเทศออกทริปเราก็ต้องมีรูปถ่ายที่มีจำนวนเยอะมาก มี footage ที่มีจำนวนเยอะมากๆเช่นกัน มันก็เลยทำให้เราต้องเจอปัญหาตรงที่มี SSD หลายลูกใช่ไหม ลูกละหนึ่งเทราไบต์บ้าง สองเทราไบต์บ้าง จะใช้ฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่ๆ มันก็ใช้ได้ แต่ว่าเวลาโอนไฟล์เข้าออกทีนึง มันก็ใช้เวลานานจนเกินไป แล้วก็เอาจริงๆนะ พงตามหา SSD ที่มีขนาดใหญ่เกินลูกละสี่เทราไบต์เนี่ยมันนานมากๆละ ซึ่งตัว Desk Drive ตัวเนี้ยขนาดไม่ได้ใหญ่เนาะ พกพาง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้กินพื้นที่บนโต๊ะอะไรเลย ราคาก็ไม่ได้แรงจนเกินไปด้วย ซึ่งมันค่อนข้างจะตอบโจทย์ทุกๆอย่างได้ลงตัวมากๆ คือก่อนหน้านี้ผมก็พยายามหาเนาะ อย่างที่บอกว่ามันจะมีอะไรไหมที่เกินสี่เทราไบต์ พวกกล่องที่ใส่พวก เอ็ม ดอท ทู ขนาด สี่ เบ แล้วก็เป็น Thunderbolt เออ มันก็ดูน่าสนใจ แต่ว่าแค่ราคาตัวกล่องมันก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทละ นี่ยังไม่รวมกับตัว SSD อีกนะ แต่พอ SanDisk เขาออกรุ่นนี้มา มันก็ทำให้ราคาที่ แปด เทราไบต์อยู่ไม่ถึง สามหมื่น บาท ผมก็เลยคิดว่าขนาด แปด เทราไบต์ตรงเนี้ยมันแบบใช้ได้สบายใจแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครใช้ไม่ถึง แปด เทราไบต์ เขาก็มีขนาด สี่ เทราไบต์ให้เลือกด้วย แต่ตรงนี้ต้องยอมรับก่อนนะว่าความเร็วมันก็จะ limit อยู่ที่ หนึ่งพัน เมกะไบต์ per sec มันอาจจะไม่ได้เร็วแบบ Thunderbolt ที่ สามพัน เมกะไบต์ per sec แต่ขนาดความเร็ว หนึ่งพัน เนี่ยผมคิดว่ามันเร็วพอแล้วไง ตัดต่อก็ลื่นๆ จะโอนไฟล์อะไรก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปผมลองโอนไฟล์ขนาด หนึ่งจุดห้า เทราไบต์เข้าไปก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเอง ผมว่ามันไม่นานอะแป๊บเดียวก็เสร็จละ ผมก็เลยคิดว่าตัว Desk Drive ของ SanDisk ตัวเนี้ยมันเป็น solution ที่ลงตัวของ Content Creator มากๆ สำหรับการทำงานที่มีโปรเจกต์หนึ่งขนาดไฟล์อยู่ที่ประมาณหลายร้อยกิกะไบต์จนไปถึง หนึ่ง เทราไบต์ ผมว่าลงตัวสุดๆละ แล้วพอเราได้ยินตัวเลขอย่างเมื่อกี้เราก็จะรู้สึกแหละว่าตัว SSD ขนาด หนึ่งถึงสอง เทราไบต์ในปัจจุบันมันไม่น่าจะพอละ คือมันเล็กไปแล้วนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าใครมองหาตัว SSD หนึ่ง ลูก แล้วจะมีแผนใช้ระยะยาวหน่อย มีขนาดใหญ่หน่อย ผมว่า SanDisk Desk Drive ตัวเนี้ยมัน work มากๆนะครับ แล้วก็วิธีเชื่อมต่อไม่ได้ยากครับ เสียบ ยู เอส บี-C เข้าไป แล้วก็เสียบตัวสายไฟเข้าไป แล้วตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเขามีหัวมาให้เราเลือกใช้หลายหัวด้วยนะ จะพกไปต่างประเทศก็สามารถใช้ได้ไม่ติดปัญหาเรื่องหัวแปลงละ แล้วเรื่อง compatible ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ สำหรับ Mac สำหรับ Windows ใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็น ที เอฟ เอส สำหรับ Windows เอ พี เอฟ เอส สำหรับ Mac หรือจะเป็น อี เอ็กซ์ เอฟ เอส ใช้ได้หมดเลยครับ สบายใจได้ แล้วก็ยัง support ตัว Time Machine ของ Mac ด้วยนะ เวลาจะ restore ตัว โอ เอส อะไรอย่างเงี้ยเร็วมากๆ เร็วแบบปรู๊ดเลย ส่วนฝั่ง Windows อันนี้พงแนะนำเลยใครอยากจะ restore แบบง่ายๆนะ Acronis True Image ครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ sandisk dot com slash desk drive download เติม S ด้วยนะ เรียกว่าตัว SanDisk ตัวนี้มันครบจบในตัวเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็น backup งาน backup คอม หรือว่าจะ backup ทั้ง โอ เอส เลย ทำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอามาใช้ทำงานปกติได้ด้วย แล้วเราก็สามารถเอาไปแบ่ง partition ใช้เป็นแบบเหมือน สอง ลูกแยกพื้นที่กันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันสะดวกมากๆ ความจุมีให้แบบ flexible สุดๆ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ ตัว Desk Drive อันเนี้ยรับประกัน สาม ปีจาก SanDisk นะ ตรงนี้ดูจบละก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะครับ สวัสดีครับ